นี่ก็คาย่างหนีงัวน้อยอยู่จ้ะตอนนี้ นั่น นั่น มันมาอีกแล้ว อย่า ยังว่าบอกว่าอย่าก็ยังว่า <laughs> นั่น นำกัดเสื้อกัดผ้า โอ้ ละเบิดแนวสิเว้า อยู่ซื่อซื่อก็บ่ได้เลยตอนนี้ ย่างมาหยัง <laughs> โอ้ อือ อยู่หม้องไผหม้องมัน อย่าย่างเข้ามา เห็นว่าอยู่นำกันได้ก็ดาย สิย่างมาหยัง หือ ย่างมาหยัง กัดแต่หญ้าก็พอแล้ว บ่ต้องมากัดเสื้อคน สงสัยเคยบ่จักคือ น่ะ ออกอาการเร็วคัก <laughs> อาการอยากกัดเสื้อ ไปแหม สินั่งก็บ่ได้ สิยืนก็ยาก คาแต่งัว หาหม้องนั่งก็บ่ได้นี่ นำตลอด จักแม่นสินำอิหยัง หนีไปทางอื่นก่อน อยู่ยากแรง มีงัวน้อยนี่ <laughs> เซานำแล้วบ่จักคือ พู้น อยู่ไกลกันละดี มันจั่งสิบ่ยาก <laughs> อือ พ้อเฟืองแล้วก็อยู่เลยบัดนี้ อยู่อีหลี ถ้าสิย่างมาใกล้ก็ต้องหนี <laughs> หนีจากงัว มาหางัวใหญ่จั่งสิบ่ได้สนใจ น่ะ หลบไปหาแม่แหน่เด้อ เห็นว่าน้อยน้อยแบบนี้แรงหลายแท้เดะนี่ ลมก็มาละ มาเร็วคัก ก็สั่นสั่นแหน่อยู่ดอกมื้อนี้ สั่นทุกมื้อล่ะ บ่แม่นแค่มื้อนี้ดอก นั่น <laughs> นั่งเบิ่งงัวบัดนี้ นั่งเบิ่งงัวกินหญ้า บ่ได้ไปไสดอกบัดนี้ ย้านงัวนำ <laughs> อยู่พู้นล่ะ ไปไสบ่ได้แล้วงัว อยู่ใกล้งัวก็บ่ได้ดอก นำดีแรง พู้นแม่เพิ่นก็มา มานั่งนำงัว <laughs> ฮ้อง โอ้ เอิ้นงัวล่ะบัดนี้ เบิ่งแม่เพิ่นหยอกงัวอยู่พู้น <laughs> หยอกงัวเล่น <laughs> มันยามว่างว่าง แต่ก็บ่ว่างดอก จักแม่นเพิ่นนอนแล้วหรือบ่บุ <laughs> จั่งมัน จั่งหยอกงัวทีหลัง โอ้ จั่งนอนวันทีหลังเพิ่นว่า <laughs> อยู่หยอกงัวแบบสบายสบาย น่ะ <laughs> เทิงเล่นนำงัวเทิงถ่ายคลิป <laughs> อยู่แบบสบายสบายเลยยามนี้ ก็สิมาอยู่อีกหม้องหนึ่งจ้ะ งัวใหญ่ก็กำลังนอนตากลมเล่นคือกัน พู้น บรรยากาศก็ดีดี นั่น แม่เพิ่นถ่ายคลิปทางพู้น ลูกก็ถ่ายคลิปทางนี้ ไปเรื่อยเรื่อย <laughs> โอ้ย งัวมักคาบ <laughs> ไปแล้วบัดนี้ นั่น นั่น ย่างไปหาแม่แล้ว บ่เอาเกิบมาให้เจ้าของเลย <laughs> พู้นไปเลีย อั่น แม่ของสร้อยเพชรเฉย น่ะ ลุกล่ะ ทางนี้ก็ได้ ลุกไปหาหญ้าเด้อ อย่า อย่าลุกมากวนคนได๋ คนก็แฮ่งต้องระวัง <laughs> เออ ไปนอนแถวพู้นล่ะ โอ้ <laughs> คนก็ต้องหาหม้องลี้คือกัน แดดมาล่ะ น่ะ แถวนี้ก็งามงาม วิวดีคัก พู้นแถวนี้ นอกจากฮ่มเค็งก็บ่มีหม้องใดที่สิฮ่มแล้วล่ะ มีแต่หม้อง <laughs> เย็น ฮ่มก็ดาย บ่ค่อยร้อนปานใดดอก คันหาหม้องนั่งถูก คันหาบ่ถูกก็คือ เย็น โอ้ คันหาบ่ถูกก็คือร้อนนะมื้อนี้ ค่อนข้างสิอันนี้แหน่อยู่ <laughs> คุยกับ งัวเฉยเลย ลมก็แรงคักแรง เห็นว่าเย็นอยู่แล้วก็แฮ่งเพิ่มความเย็นตื่มอีก <laughs> อะ งัวก็บ่หลายคือเก่าดอกจ้ะ น้อยลงอยู่ เพื่อแม่นยามแบกหญ้าจั่งสิบ่ได้แบกหลายรอบแรง เอาส่ำพอเลี้ยงได้นี่ล่ะ มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะ มานั่งตากลมเล่นซื่อซื่อ แต่พอ อั่น ฮอดเวลานั้นก็คือสิได้ตุ้มผ้าห่มคือเก่าล่ะ เพราะว่ามาฮอดไร่ก็จนว่าบ่ายแล้ว ก็หาหม้องถ่ายได้บ่หลายดอก เพราะว่างัวก็น้อยลง งัวที่เคยย่างชนกัน โอ้ แล่นชนกันแต่กี้ก็บ่มีคือเก่า เพราะว่าลดความดื้อของงัวลงได้หลายเติบอยู่ บัดยามย่างมาเล่นกับงัวแบบนี้ก็สิบ่ได้วาง อั่น บ่ได้ระวังหลังนำ ก็ปลอดภัยขึ้นอีก เพิ่มความมั่นใจให้คนอีก <laughs> แต่กี้นี่ โอ๊ย มาแบบนี้สิยากเติบ ต้องระวัง แนมซ้ายแนมขวาอยู่ตลอด บางเทื่อเผลอคราวหนึ่งมันก็โผล่มาหาล่ะ บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่